แก้วจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ แก้วจ๋า สวัสดีนะคะ มากินอาหารลูกเร็ว เดี๋ยวไปใส่บาตรกับคุณยายเร็ว มาลูกมา เร็ว วันนี้แก้วเป็นอะไร แก้วจ๋า เป็นไรจ๊ะ วันนี้ไม่กินอาหารเลย แก้วไม่หิวเหรอจ๊ะ ฮะ ไม่หิวเหรอ มากินอาหารด้วยกันเร็ว มากินอาหารก่อน มากินอาหารก่อน เร็ว มาลูกมา เร็วเร็ว มาเร็วค่ะ เร็วค่ะ เร็วลูก เออ กินอาหารเร็ว เดี๋ยวไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ เร็ว กินก่อนนะคะ เดี๋ยวไปใส่บาตรกับคุณยายนะ แก้วจ๋า แก้วจ๋า เป็นอะไรวันนี้ไม่หิวเหรอจ๊ะ วันนี้หนูไม่หิวเหรอ ไปใส่บาตรด้วยกันนะ ไม่กินอะไรเลยวันนี้ เอามาสวัสดี FC คุณยาย สวัสดี FC คุณยายก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายหนูด้วยนะ แก้ว เอาสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ